ภารกิจสำรวจดวงจันทร์ครั้งแรกในรอบ สี่สิบเจ็ด ปีของรัสเซีย เรียกว่าไปไม่ถึงฝั่งฝันค่ะ หลัง รอสคอสมอส ประกาศเลยนะคะว่ายานสำรวจดวงจันทร์ Luna-25 นั้นประสบกับความล้มเหลว หลังเกิดข้อผิดพลาดในระหว่างที่กำลังปรับวงโคจร จนทำให้ตัวยานตกกระแทกกับพื้นผิวของดวงจันทร์ ซึ่งตอนนี้รัสเซียได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้วค่ะว่าเพราะอะไรยานจึงเกิดอุบัติเหตุ เป็นความผิดพลาดจากโปรแกรมอุปกรณ์หรือว่ามนุษย์กันแน่ แต่ก็เคราะห์ดีนะคะที่ยานนี้เป็นยานสำรวจแบบไม่มีมนุษย์ขึ้นไปด้วย จึงไม่มีใครได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตามค่ะ วาเลรี เยโกรอฟ นักวิจัยอวกาศชาวรัสเซียระบุว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอาจมีส่วนให้ทางการรัสเซียมีความลังเลที่จะสนับสนุนภารกิจทางอวกาศเพิ่มเติมในอนาคต เพราะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่รัสเซียเองก็ต้องทุ่มสรรพกำลังและเงินจำนวนมหาศาลในการทำสงครามกับยูเครนซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าความสูญเสียในครั้งนี้จะมีผลกระทบต่อโครงการสำรวจดวงจันทร์ของรัสเซียอย่างไร